ไปแล้วท่านผู้ชมนี่
เหนื่อยกันหน่อยนะครับแต่ว่า
เข้ามา
ไม่ไกลจากงานที่แล้วมากนะ
เวทีลิเกแล้วนะครับ
โอ้โหเก้าอี้
งานนี้งานฝุ่นนะฮะงานฝุ่นนะครับ
โอ้โหเปลี่ยนรองเท้าทันไหมเนี่ยเรา
ท่านผู้ชม เห็นเก้าอี้แล้วจ้ะ แต่ว่าอย่างบอกแหละงานฝุ่นแต่เน็ตนี่สองเสาเลยครับ
ขอให้เป็นเสาที่ดีของเรานะนี่ครับมาทะลุมาเดินจากทะลุจากวัดมาได้นะทุกคนเนี่ย
นี่ เอามันเดินทุกวัดได้แต่ว่ารถมาไม่ได้วะ
ได้ครับ เดี๋ยวถ้ารถมาไม่ได้นะทุกคนรถจะหาที่จอดลำบากนะอาจจะต้องจอดตรงข้างวัดอะมันจะมีหลังข้างวัดหลังข้างโดมนั่นมีจอดได้
ไปก่อนเขาเลี้ยว นี่นะครับ จะไปจอดฝั่งนู้นฝั่งนู้นจอดเยอะกว่า
อ๋อมันนำมันยังไปข้างหน้าได้อยู่ แล้วจอดที่นี้ไงที่นี้ที่ว่าง แล้วคนทั่วไปเขาไปจอดตรงนู้นกัน เรามันเป็นคนไม่ปกติ <laughs> ออกข้างหน้าเวียนให้ปูเสือโอ้โหเอาแล้วครับ
อ๋อ
บันเทิงอีกแล้วครับ
ก็คือเก้าอี้เนี่ยน่าจะไกลปูเสือคนก็ปูเสือดี
ใช่ไง
แต่เขาบอกว่าฟรีหมดนะที่นั่งปูเสือฟรีหมดนะ
งั้นแสดงว่า เจ้าภาพบริจาคค่าสปอนเซอร์ลิเกนี่
คือที่นั่งอะฟรีปูเสือก็ฟรีเห็น น้องต้อมทันทองกับปูนี่เนี่ยเจ้าภาพเนี่ยปูใหญ่ๆเนี่ยเจ้าภาพดูไกลแท้
ลงมาจอดเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราไปวางขาก่อนเพราะว่าเราต้องวันนี้ต้องมีไลฟ์สดนะ ปูเสือก็ลำบากอีกแล้วยกกล้องสูงไม่ได้ครับจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
นี่นะ เข้าไปลึกก็ลำบาก
มา จอดรถแล้วเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศอ้าวพี่พิมพ์สวัสดีครับมาเร็วจังอ่ะ มาเร็วมากเลย มาเร็วเลย ผมไปนอนโรงแรมแถวนี้ เหรอมันไม่นอนอ่ะ นอนตรงนี้เลย ผมมานี่ตี 5มาดูวัด ใช่สวัสดีทุกคนสวัสดีผมไม่ยอมหลับยอมนอนใน FC นี่มารอ ดูแต่ในโทรศัพท์นี่ เอาเมื่อเช้าผมก็มาด้วยตี 5 6 โมงอ่ะ มาถ่าย ฮะ นี่โรงแรมอยู่ข้างหลังนี่แหละ โรงแรมอยู่แถวนี้แหละ ใช่
เดี๋ยวผมมาถ่ายรูปกับ FC หน่อย
นี่ แสบตาดิ
สามาจองปูเสือไม่กลัวน้องกันเลย
โอ้ ผมไปพักโรงแรมที่นี่400
ลุ่มนี่
เอามา
เอ้ยดีใจ
นั่น เอาวิดีโอเด้อเดี๋ยวค่อยไปทำไรสด เอามาทางนี้เอามาทางนี้ทางนี้
ปูเสือ
เนี่ยให้มาเห็นนี่เห็นหน้าเห็นได้เนี่ยตาลาย
รอ
เอาตาลายแล้วเอาเห็นไหมเห็นไหมเอามา
โอเคจ้ะเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ด้วยโอเคหนึ่งสอง
เนี่ย นี่
โอเคครับ
ทุกคนออกกล้องกันด้วยเอาเร็ว
สวัสดีค่ะเจอกันคืนนี้ค่ะเจอกันคืนนี้ค่ะ
นี่ FC ที่ไหน ออกกล้องไล่สด
ดูหน่อยดูหน่อย
วิดีโอวิดีโอ
ดูหน่อย
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย FC ที่ไหนเนี่ย
บ๊ายบาย
อยู่จอหอค่ะ
อยู่บ้าน
อยู่จอหอ
จอหอ
เจอกันนะคะ
อันนี้อยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์โอ้มาไกลนะบุรีรัมย์ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาไกล
มาตั้งแต่เช้า
อุ้ยโทษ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 โอ้พี่พิมพ์ทำไมมีของกงของกินพร้อมเลยตำ ไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ย มานอนอยู่นี่
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนหาที่นอนได้แล้ว
ขอดูหน้าหน่อย เอาไปให้เพื่อนดู
ขอบคุณครับ โอ้เอา
FC หลาย
FC หลายเนี่ย นึกว่าเป็นลิเกนี่ไม่ใช่คนไร คนตาเป็นตากล้อง เอาแล้วเยี่ยหมู โดนดักหนึ่งที่แล้วมาดูเก้าอี้นะฮะสถานการณ์เป็นไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าภาพก่อนนะ คนนั้นเจ้าภาพยังไม่รู้เลยเดี๋ยวไปสืบเสาะก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่เก้าอี้วางจองแล้วนี่ จองแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของ เจ้าภาพหลักเด้อครับเนี่ย เพราะว่าปูเสือยาวสวัสดีครับแม่ ขอกราบขอบคุณสวัสดีครับ
เอาไงเฮียหมูรู้ไหมเก้าอี้เนี่ย
ยังไม่ทราบเลยเห็นต้อมก็โพสต์อยู่ในใครบริหารจัดการยังไม่ทราบเลยผมเพิ่งมา
ว่าไงนะ
เลยไม่รู้เรื่อง
เอาเมื่อคืนนี้ตาโอเดินโทรไอ้ไลน์ให้เห็นอยู่ทางเข้าวัด
ใช่ผมมาตอน6 โมงไปหาโรงแรมไงก็เลยผ่าน
นั่นแหละ
ก็เลยแวะมาวัดผ่านวัดไง
แล้วฉันไม่ได้มีกระดงกระดาษเสื่อมาเลยอ่ะเขาให้ปูเหรอ
ปูได้ เดี๋ยวไม่ปกติจะมีคนมาขายดิ มันจะมีคนขายอ่ะเนี่ยถ้าขายอย่างนี้วางอ่ะรีบปูเลยนี่เขาปูฟรี
ปูเอาผ้ามีผ้าห่มปูแม่ง
อะไรอะไรก็ได้กับปูไปก่อน
ปูได้เลยค่ะ
มันไม่มีเสื่อเตอมาสิ
เนี่ย
หากันตัว
ไม่มีต้องหาได้ไม่มีเสื่อมก็ไม่มี
ถ้านี่อันนี้เสื้อวางเลยเนี่ย
ถ้าเรายางวางนะถ้าเราลุกเดี๋ยวมันก็ลุกด้วย
อันนี้ของวัดนั่งได้เลย
อ๋อ
อันเนี้ย
อันนี้ของวัด
นั่งได้เลยจ้ะ
นั่งได้แต่ว่า
ตอนลูกอ่ะ
เวลาถ้าเราลุกแล้วคนอื่นก็สามารถนั่งได้เหมือนกัน
ลูกเสียม้านะครับลูกเสียม้านะครับเนี่ย
เขาก็ต้องเอาอย่างนี้มาปู
ยายต้องหาเสื้อมานั่ง
นี่เอาไอ้นั่นมาปูก่อนไอ้ที่สีน้ำเงิน
นี่อะไร
ไม่ได้ของ
ได้
นี่ก็เลยก็หาเสือมาปูนี่
แต่ว่ามันไม่มีของ
ครับ
ถ้าสีเหลืองอะนั่งได้เลย ไม่ต้องเอาเสื้อมาปูแล้ว
เอานี่มาทับมันจะได้
วัด
หาอะไรมาทับไว้หน่อยก็ได้
จอง
มันปลิว
ได้
จะพอไม่
งั้นยาย
ท่านผู้ชมโอ้กำลัง สงครามเสืออยู่นะฮะ
ถูกแล้ว มีการย้าย
<laughs> นี่ FC จากที่ไหนกันเนี่ย จอหอนี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
แกหมูหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
ตามพี่ไหม
โอ้มาจากสุพรรณไกลแท้ โอ้สุพรรณบ้านเองเอ้า ไหนแม่มาจากไหนคนที่ไหนนี่
นั่นเลยรังสิต
ฮะเอาเนี่ยอนุสุพรรณนี่ลังสิต มันมาไกลแท้
ไกลที่ไหนก็ไปอ่ะ
โอ้
ยังใหม่ยังไม่เจอเฮียหมูเลย
พี่แกรอให้เขาเอานี่ออกพี่แกจะ
ครับสวัสดีครับ
เขาจะไม่เซ็ตใช่ไหมนี่
ยังไม่เซ็ตเลย ได้อยู่แล้วแหละตรงนั้นน่ะเพราะว่าวันนี้พื้นที่กว้าง
นี่
เมื่อวานจะแคบนิดนึง
เพราะว่าเราไม่
เมื่อวานไปชาเนี่ยโดน ปูเสือเต็มหมดแล้ว นั่งไม่ได้
หรอก เราปูแล้วไม่รู้ว่าใครต่อใครมานั่งเต็มเลยมีแต่
ไหนเจอปูตรงไหน
ทำอะไรไง
แม่เขียนไอ้นี่ไว้ด้วยดิเขียนหน่อยว่า
มานั่งเต็มเลย
บอกว่าบ้านนุ่นเนตรอะไรเงี้ย
นี่
ไม่งั้นเขาก็นั่งกันเต็มหมด
ใส่เสื้อนี่เขาขายที่ไหนเสื้อ
อ๋อด้อม
เสื้อด้อม กับป้ากับยายตาโต นี่ อันนี้ ของเล่นครับวันนี้ฮะ ตีเนี่ย นี่นะครับใกล้กำลังปูอยู่ เวทีกำลังต่อนะครับ โอ้ดูไกลฮะเก้าอี้ จากนี้ก็ไปเก้าอี้ก็ไกลเลย ส่วนมากคนจะดูเสื่อดิ คนไม่ นั่งเก้าอี้ก็ไกล แต่วันนี้ผมจะ นั่งเพราะว่าวันนี้ผมต้องไลฟ์สดอยู่ทางบ้านแดงนะ ผมก็จะต้องแบบนั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวมาตั้งแต่วันนี้งานฝุ่นนะงานฝุ่นก็จะ <laughs> รองเท้านี่เละหมดอะ หัวแดงจมูกแดงนี่ ปูจองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่ไม่รู้บ่าย 3:30จะ 4 โมง ยังแดดเปรี้ยงอยู่เลยร้อนเนี่ยพี่หมูลุยเพื่อ FC เลยเนี่ยถ่ายโอ้แดดเปรี้ยงเลยเนี่ย โอเคนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวรีบอัปโหลดคลิปเลยอัปโหลดด่วนเลย